สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูหงเช่นเคยนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ วันนี้เราก็ยังอยู่ในเรื่องเดิมก็คือเรื่องของสมบัติของเลขยกกำลังนะคะ ในเรื่องของสมบัติของเลขยกกำลังไม่ทราบว่าเด็กๆยังจำกันได้อีกหรือเปล่าคะ ในคลิปที่แล้วครูหงได้สอนเกี่ยวกับสมบัติทั้งหมด 7 สมบัติไปแล้ว ถ้าจำได้หรือไม่ได้ยังไงเรามาเรียนรู้เพิ่มเติมพร้อมกันวันนี้นะคะ เริ่มกันเลยแล้วกันนะคะ ก่อนอื่นเลยมาดูข้อควรที่เราจะรู้ก่อนที่เราจะเริ่มเรียน เลขยกกำลัง ที่มีเลขชี้กำลังเป็นจำนวนเต็มบวก หัวข้อนี้นะคะ เลขยกกำลังที่มีเลขชี้กำลังเป็นจำนวนเต็มบวก มาดูบทนิยามก่อนเลยนะคะ กำหนดให้ a แทนจำนวนใดๆและ n แทนจำนวนเต็มบวก a ยกกำลัง n หรือ a กำลัง n เขียนแทนด้วย a กำลัง n มีความหมายดังนี้ a ยกกำลัง n เท่ากับ a คูณกันทั้งหมด n ตัว เรียก a ยกกำลัง n ว่าเลขยกกำลังที่มี a เป็นฐานและ n เป็นเลขชี้กำลัง ตัวอย่างของเลขยกกำลังที่ครูได้สอนไปแล้วในครั้งที่แล้วนะคะ เช่นอะไรบ้าง เช่น 3 ยกกำลัง2มีความหมายเหมือนกันก็คือ 3 คูณกัน 2 ตัว 7 ยกกำลัง 4 มีความหมายเหมือนกันกับ 7 คูณกันทั้งหมด 4 ตัวนะคะ ยังจำกันได้ใช่ไหมคะ เลขกำลัง ที่มีเลขชี้กำลังเป็น 0 เลขกำลังหรือเลขยกกำลังที่มีเลขชี้กำลังเป็น 0 นะคะ บทนิยาม กำหนดให้ a แทนจำนวนใดๆที่ไม่เท่ากับ 0 a ยกกำลัง 0 เท่ากับ 1 แสดงว่าเราจะให้ a เป็นจำนวนใดก็ได้ เป็นจำนวนเต็มใดก็ได้ แต่จะต้องไม่เป็น 0 เท่านั้นนะคะ มาดูตัวอย่างค่ะ ดูฝั่งการใช้สมบัติของเลขยกกำลังก่อนวิธีแรก a ยกกำลัง 6 หารด้วย a ยกกำลัง 6 เท่ากับ a ยกกำลัง 6 หาร a ยกกำลัง 6 เขียนในรูปแบบนี้หรือแบบนี้ก็เหมือนกันนะคะ หลังจากนั้นฐานเหมือนกันเลขชี้กำลังให้เอามาลบกันฐานเหมือนกันหารกัน เลขฐานเหมือนกัน หารกันให้เอาเลขชี้กำลังมาลบกันได้เลย6ลบ6ก็จะเหลือ 0 เพราะฉะนั้น a ยกกำลัง0มีค่าเท่ากับ 1 ถูกต้องไหมคะ มาดูวิธีที่2ก็คือใช้บทนิยามของเลขยกกำลังบ้าง ในการใช้บทนิยามของเลขยกกำลัง ก็ทำการแจกแจงออกมาเลยค่ะ a ยกกำลัง6หาร a ยกกำลัง6จะได้เท่ากับ a คูณกัน6ตัว หารด้วย a คูณกัน6ตัว หารตัวไหนตัดกันได้เราตัดให้หมด ตัดหมดแล้วจะเหลือคำตอบคือ 1 เพราะฉะนั้นคำตอบเท่ากันไหมคะสองฝั่ง คำตอบเท่ากัน แสดงว่าการหาผลลัพธ์ทั้งสองวิธีเนี่ยมีค่าเท่ากันนั่นก็คือ a ยกกำลัง0มีค่าเท่ากับ1นะคะ ต่อไป เลขกำลังที่มีเลขชี้กำลังเป็นจำนวนลบบ้างนะคะ บทนิยามกำหนดให้ a แทนจำนวนใดๆที่ไม่เท่ากับ0และ n เป็นจำนวนเต็มบวก a ยกกำลัง n เท่ากับเศษ1ส่วน a กำลัง n ข้อนี้สมบัติคุณครูได้เคยสอนไปแล้วด้วยนะคะในคลิปที่แล้วอาจจะเริ่มคุ้นๆกันแล้วใช่ไหมเอ่ย ลองมาดูตัวอย่างกันนะคะ เดี๋ยวเราทำไปพร้อมๆกันเลยกับครูนะคะ ข้อที่ 1 5 ยกกำลังลบ4จากสมบัติของ 5 ยกกำลังลบ4ก็คือ a ยกกำลังลบ n เท่ากับเศษ1ส่วน a กำลัง n ทำให้อยู่ในรูปของเศษ1ส่วน a กำลัง n ก่อน จะได้เป็น 5 ยกกำลังลบ4เท่ากับเศษ1ส่วน5กำลัง4หรือเท่ากับ1หารด้วย5คูณกันทั้งหมด4ตัว5คูณกันทั้งหมด4ตัวมีค่าเท่ากับ625คำตอบออกมาแล้วค่ะ ข้อที่2ลบ 0.4 ยกกำลังลบ3ทำให้อยู่ในรูปของ a ยกกำลังลบ n เท่ากับเศษ1ส่วน a กำลัง n ก่อนนะคะ จะได้เท่ากับลบ 0.4 ยกกำลังลบ3เท่ากับเศษ1ส่วนลบ 0.4 ยกกำลัง3กระจายออกมาเลยค่ะ ก็จะได้เป็นลบ 0.4 คูณกันลบ 0.4 คูณกันทั้งหมด3 ครั้งนะคะ คูณกันทั้งหมด3ครั้งเนื่องจากยกกำลัง3ข้อควรรู้ เลขที่ติดลบอย่างนี้ เมื่อไหร่ที่ยกกำลังด้วยจำนวนที่เป็นเลขคู่ เช่น 2 จะได้มีความหมายเท่ากับลบ4คูณอยู่กับลบ4 2 ครั้ง ถูกต้องไหมคะ4คูณ4ได้ 16 ลบคูณลบเป็นจำนวนเต็มบวก เพราะฉะนั้นถ้าเป็นเลขคู่ ถ้าเมื่อไหร่ที่เป็นเลขคู่คำตอบจะออกมาเป็นบวก แต่ถ้าเป็นเลขคี่ เช่นลบ4ยกกำลัง3จะได้เท่ากับลบ4คูณกันทั้งหมด3ครั้งนะคะ ลบคูณลบแน่นอนเป็นบวก หลังจากนั้นบวกคูณกับลบก็จะกลายเป็นลบ ถูกต้องไหมคะ ทบทวนความรู้ตอนม.1 นะคะ เราได้เรียนกันไปแล้วนะคะ จะได้เท่ากับ4คูณ4เท่ากับ16 4คูณ4ลบ4คูณลบ4เท่ากับบวก16บวก16คูณลบ4ได้เท่ากับ64ติดลบ64นะคะ เนื่องจากลบคูณลบเป็นบวก บวกคูณลบเป็นลบ คำตอบข้อนี้ก็เลยเป็นลบ64เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ที่เลขชี้กำลังเป็นเลขคี่คำตอบจะติดลบในกรณีที่ฐานเป็นลบนะคะ ถ้าเมื่อไหร่ที่เลขยกกำลังเป็นเลขคู่คำตอบก็จะเป็นบวกนะคะ ต่อไปกลับมาที่โจทย์ข้อเดิมนะคะ เราก็จะได้เป็นเศษ1ส่วนวิธีการคูณจุดทศนิยมเลขทศนิยมเลยนะคะ ก็คือเอาเลขจำนวนเต็มมาคูณก่อน4คูณ4 16 16 4 64ทศนิยมกี่ตำแหน่ง1ตำแหน่ง2ตำแหน่ง3ตำแหน่งเขียนเลยทศนิยม3ตำแหน่งเห็นไหมคะว่าด้านหลังเป็นทศนิยม3ตำแหน่งแล้วคำตอบเป็นจำนวนเต็มลบเนื่องจากว่ายกกำลังด้วยลบ3ถูกต้องไหมคะคำตอบก็เลยเป็นจำนวนลบ ต่อไปข้อที่3เศษ1ส่วน3ยกกำลังลบ2เศษ1ส่วน3ยกกำลังลบ2จะได้เท่ากับเหมือนเดิมค่ะทำต่อให้อยู่ในรูปของ a ยกกำลัง n a ยกกำลังลบ n เท่ากับเศษ1ส่วน a กำลัง n นะคะทำต่อให้อยู่ในรูปนี้ก่อนก็จะได้เป็นเศษ1ส่วน3ทั้งหมดยกกำลังลบ2เท่ากับเศษ1ส่วนด้วย1ส่วน3ทั้งหมดยกกำลัง2หลังจากนั้นกระจายเข้าไปเลยค่ะก็จะกลายเป็นเศษ1กำลัง2ส่วนด้วย3กำลัง2กระจาย2เข้าไปคูณด้วยทั้งคู่นะคะหลังจากนั้นให้นำ3ยกกำลัง2เนี่ยขึ้นไปคูณก็จะกลายเป็นเศษ1ส่วน1กำลัง2คูณด้วย3ยกกำลัง 2ไม่ว่าเศษ1เนี่ยจะคูณด้วยเดี๋ยวคุณครูขออนุญาตเขียนใหม่นะคะ เดี๋ยวเรามองไม่ออกกัน1ยกกำลัง2ยังก็ได้1ถูกต้องไหมคะเพราะฉะนั้นตรงนี้หายไปได้เลย1ยกกำลัง2ก็ได้1เดี๋ยวครูทำวิธีให้ดูก่อนเดี๋ยวเราจะงงว่าหายไปได้ยังไง1ยกกำลัง2ยังไงก็ได้1คูณอยู่กับ3กำลัง2นะคะ ตัดได้เลยก็จะเหลือแค่3กำลัง2มีค่าเท่ากับ3คูณ3เท่ากับ9คำตอบออกมาละ ง่ายนิดเดียวเห็นไหมคะฝึกบ่อยๆนะคะ ต่อไป เรื่องของการคูณและการหารเลขยกกำลัง ที่มี เลขชี้กำลังเป็นจำนวนเต็มเราจะหาคำตอบของโจทย์ในลักษณะแบบนี้โดยการใช้สมบัติการคูณนะคะทำอย่างไรเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ สมบัติข้อที่1กำหนดให้ a แทนจำนวนใดๆที่ไม่เท่ากับ0และ m หรือ n แทนจำนวนเต็ม a ยกกำลัง m คูณ a ยกกำลัง n เท่ากับ a ยกกำลัง m บวก n เมื่อไหร่ก็ตามที่ฐานเหมือนกันเลขชี้กำลังให้เอามาบวกกันได้เลยในเรื่องของการคูณฐานเหมือนกันเลขชี้กำลังมาบวกกันได้เลยการคูณกันฐานเหมือนกันเลขชี้กำลังเอามาบวกกันได้เลยนะคะลองมาดูตัวอย่างพร้อมกันนะคะ ตัวอย่างข้อที่1ลบเศษลบ4ยกกำลัง4ยกกำลังลบ3ขอโทษทีค่ะ4ยกกำลังลบ3นะคะคูณด้วย4ยกกำลัง5มีค่าเท่ากับเท่าไหร่เดี๋ยวเราทำพร้อมกันเลยนะคะ4ยกกำลังลบ3คูณด้วย4ยกกำลัง5มีค่าเท่ากับฐานเหมือนกันดึงออกมาเลย4ลบ3เลขชี้กำลังเป็นลบ3อีกฝั่งหนึ่งเลขชี้กำลังเป็น5ฐานเหมือนกันเลขชี้กำลังเอามาบวกกันการคูณกันฐานเหมือนกันเลขชี้กำลังเอามาบวกกันได้เลยก็จะได้เป็น4ยกกำลัง2เท่ากับ4คูณกัน2ครั้งเท่ากับ16ออกมาแล้วคำตอบเห็นไหมคะ เราเริ่มที่จะทำเร็วขึ้นแล้วนะคะ ต่อไปข้อที่2ลบ7ยกกำลัง4คูณด้วย7ยกกำลังลบ5ข้อนี้อาจจะนานสักหน่อยนะคะแต่เราต้องใช้เวลา เนื่องจากลบ7ยกกำลัง4เท่ากับ คุณครูขออนุญาตคำนวณให้เลยนะคะ 2,401 และ 7ยกกำลัง4ก็มีค่าเท่ากับ 2,401 จะเห็นว่าค่าข้างหน้าเนี่ย ขออนุญาตใส่เครื่องหมายนะคะเพื่อจะเป็นการไม่สับสน จะเห็นว่าค่าของสองค่านี้ เท่ากันนะคะ จากนั้น ดังนั้นลบ7ยกกำลัง4มีค่าเท่ากับ7ยกกำลัง4เช่นเดียวกันทำไมค่านี้ถึงเท่ากับค่านี้เนื่องจากฐานตอนแรกยังไม่เหมือนกันถูกไหมคะฐานเป็นลบ7กับฐานเป็น7ฐานยังไม่เหมือนกันเราไม่มั่นใจว่าเราจะสามารถดึงออกมา1ตัวแล้วมาเอาเลขชี้กำลังมาบวกกันได้ไหมเราก็มาลองดูเมื่อตะกี้ครูได้สอนไปในข้อที่แล้วเลยนะคะ เลขที่เป็นจำนวนเต็มที่ติดลบแบบนี้ยกกำลังด้วยเลขคู่อย่างนี้คำตอบแน่นอนออกมาเป็นจำนวนบวกแต่ถ้าเลขชี้กำลังเลขติดลบเลขชี้กำลังเป็นจำนวน คี่คำตอบออกมาเป็นลบคำตอบของอันนี้ยกกำลังด้วย4คำตอบก็ต้องเป็นบวกถูกต้องไหมคะเพราะฉะนั้นลบ7ยกกำลัง4มีค่าเท่ากับ7ยกกำลัง4นะคะ จะได้ว่า ลบ7ยกกำลัง4คูณด้วย7ยกกำลังลบ5เท่ากับ7ยกกำลัง4บวกกับ ลบ5ได้เลยนะคะฐานเหมือนกันแล้วทีนี้ฐานเหมือนกันแล้วนะคะ คำตอบก็คือ7ยกกำลังลบ1ข้อนี้จะเป็นการทดสอบเราดูว่าเราสามารถแปลง7ยกกำลังลบ1เนี่ยให้อยู่ในรูปที่สวยงามได้หรือไม่ปรากฏว่า7ยกกำลังลบ1แปลงให้อยู่ในรูปของ นึกออกไหมอยู่คล้ายๆกันไหมกับ a ยกกำลังลบ n เท่ากับเศษ1ส่วน a กำลัง n 7ยกกำลัง1กำลังอยู่ในรูปของ a ยกกำลังลบ n เพราะฉะนั้นเราจะเปลี่ยนให้อยู่ในรูปของเศษ1ส่วน a กำลัง n นะคะก็จะได้ว่าเท่ากับเศษ1ส่วน7เป็นที่เรียบร้อยหน้าตาสวยงามนะคะคำตอบของเรา ต่อไป ข้อนี้ a ยกกำลัง7คูณด้วย a ยกกำลังลบ8ในส่วนของข้อนี้นะคะ เมื่อ a แทนจำนวนใดๆที่ไม่เท่ากับ0 a แทนจำนวนใดๆที่ไม่เท่ากับ0เราไม่ต้องไปตกใจในตรงนี้ที่ครูให้มานะคะ ทำไมครูต้องให้ประโยคนี้มาให้มาก็เพราะว่า a ครูไม่ได้แทนฐานครูไม่ได้ให้ตัวเลขมาครูต้องการจะบอกว่าฐานครูไม่ใช่เท่ากับ0นะคะไม่ต้องไปตกใจกับโจทย์ที่มันเป็นตัวหนังสือเพิ่มขึ้นมาแบบนี้มาลองทำดูเลยค่ะ ฐานเหมือนกันไหมฐานเหมือนกัน a ยกกำลัง7คูณด้วย a ยกกำลังลบ8แน่นอนฐานเหมือนกันดึง a ออกมาเลย เลขชี้กำลังเอามาบวกกันได้เลยนะคะ จะได้เท่ากับ a ยกกำลัง7บวกลบ8ลบ8มากกว่าใช่ไหมตัวเลขที่เป็นฝั่งลบมากกว่าเพราะฉะนั้นคำตอบจะต้องเป็นติดลบ8ลบ7เหลือ1เพราะฉะนั้น a จะได้เป็น a ยกกำลังลบ1ในรูปแบบนี้คุ้นๆอีกแล้วคุ้นๆว่ามันจะอยู่ในรูปของ a ยกกำลังลบ n ใช่ไหมเราก็เปลี่ยนให้อยู่ในรูปของเศษ1ส่วน a ยกกำลัง n ก็จะได้เป็นเศษ1ส่วน a เลยนะคะเราจะไม่นิยมเขียนเศษ1ส่วน a กำลัง1แล้วเพราะกำลัง1ไม่จำเป็นต้องเขียนแล้วเรารู้เป็นที่รู้กันว่าอ๋อกำลัง1ไม่ต้องเขียนเราจะเริ่มเขียนเมื่อเป็นกำลัง2เท่านั้นนะคะ จบในเนื้อหาของวันนี้นะคะ ฝากแบบฝึกหัดนะคะไปให้ลองฝึกทำดูเพื่อเราจะได้ทำข้อสอบได้คล่องขึ้นนะคะ แบบฝึกหัดของครูมีทั้งหมด5ข้อด้วยกันนะคะ ทีนี้อยากจะฝากอีกนิดนึงก็คือ ความสำเร็จ เกิดได้ด้วยสองมือของเราเองนะคะเพราะฉะนั้นถ้าสองมือของเรายังไม่เริ่มลงมือทำมันก็ไม่มีทางที่จะ สำเร็จขึ้นมาแน่นอนนะคะ ฝากติดตามเดี๋ยวคลิปต่อไปคุณครูก็จะอธิบายในเรื่องของ ยังอยู่ในเรื่องของสมบัติของเลขยกกำลังนะคะแต่จะเป็นเนื้อหาที่เข้มข้นและยากขึ้นไปกว่าเดิมอีกนิดนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ